Changemaker Library.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้คือ อี พี ที่ สามสิบสี่ กันแล้วนะครับ วันนี้เรามาถึงบทที่ เจ็ด ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของหนังสือ สงครามคือพลังที่ทำให้เรามีความหมาย War is a force that gives us meaning เขียนโดย Chris Hedges บทนี้มีชื่อว่า Eros และ Thanatos
พูดง่ายๆ Eros ก็คือพลังที่ผลักเราให้รัก ให้เชื่อมโยงกัน เป็นสัญชาตญาณแห่งชีวิต แต่ทานาทอสคือพลังตรงกันข้าม เป็นแรงดึงดูดที่นำเราไปสู่ความตายและการทำลายล้าง ฟังแล้วอาจจะรู้สึกแปลกนะคะว่า เอ๊ะ คนเราจะอยากไปหาความตายได้ยังไง
ใช่ครับ พอเราฟังตอนแรกก็สงสัยเหมือนกัน แต่ในบทนี้ผู้เขียนได้ยกตัวอย่างเรื่องจริงของช่างภาพสงครามคนหนึ่ง ตอนสงครามในเอลซัลวาดอร์ เขาอยู่ในสงครามตลอดเวลา จนสุดท้ายก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่รัฐฟลอริดา เพื่อหาชีวิตที่สงบกว่าเดิม แต่พอเขาไปอยู่จริง ๆ กลับรู้สึกว่าชีวิตนั้นเรียบง่ายจนไม่มีความหมาย สุดท้ายก็ทนไม่ไหว ก็ต้องกลับมาที่สนามรบเหมือนเดิม
และในที่สุดพอกลับมาอยู่ในสงครามได้ไม่นาน เขาก็เสียชีวิตจากกระสุนปืน นี่แหละค่ะ สิ่งที่คริสกำลังจะบอกว่า มนุษย์เราบางครั้งถูกดึงดูดด้วยสงคราม ด้วยความตาย เพราะมันทำให้เรารู้สึกมีชีวิตที่เข้มข้น มีความหมาย เหมือนชีวิตในสนามรบ เติมเต็มบางอย่างที่ชีวิตธรรมดาให้ไม่ได้
มันเหมือนที่เราเคยพูดกันใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ ว่าสงครามมันมีพลังแปลก ๆ ที่ดึงดูดให้คนอยากกลับไปหามัน แม้ว่าจะรู้ว่ามันอันตรายขนาดไหนก็ตาม นักจิตวิทยาชื่อดังอย่าง Sigmund Freud เขาก็เคยอธิบายไว้ว่า คนเรามีสองแรงอยู่ในใจตลอดเวลา คือแรงของอีรอสและทานาทอส ซึ่งมันจะดึงกันไปมาไม่มีวันหยุด
ใช่ค่ะ และในบทนี้ผู้เขียนยังบอกด้วยว่า สงครามในตอนแรกมันดูเหมือนความรักมาก คือเรายอมเสียสละตัวเองเพื่อเป้าหมายบางอย่างได้ เหมือนที่เวลาเรารักใครสักคน เราก็ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเขาได้เหมือนกัน
ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจมาก เพราะตอนนี้ที่ชายแดนไทยกับกัมพูชา เราเห็นคนไทยจำนวนมาก รู้สึกอยากรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว อยากเสียสละเพื่อประเทศชาติ ซึ่งในแง่หนึ่งมันก็ดีนะครับ เพราะช่วยให้เราสามัคคีกัน แต่ในอีกแง่หนึ่ง มันก็อาจจะกลายเป็นการเปิดทางให้พลังแห่งทานาทอส คือแรงของความเกลียด ความโกรธ และความรุนแรงเข้ามาครอบงำเราโดยไม่รู้ตัว
พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราไม่ระวังให้ดี อารมณ์ชาตินิยมที่แรงมากๆ แบบที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ มันอาจจะพาเราไปสู่จุดที่เราไม่ได้อยากไปก็ได้ เหมือนกับที่ผู้เขียนเตือนเรานี่แหละ ว่าทานาทอส มันไม่ได้ปรากฏตัวในรูปของความตายเสมอไป แต่มันแฝงมาในรูปของความหมายที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมาก จนเรายอมทำอะไรก็ได้เพื่อมัน
ใช่เลยครับ Chris Hedges เขาถึงบอกว่า เวลาเราอยู่ในสงคราม เราจะรู้สึกเหมือนชีวิตมีความหมาย มีเป้าหมายใหญ่ แต่ถ้าเราเผลอเราก็อาจกลายเป็นเหมือนช่างภาพคนนั้น ที่ชีวิตปกติกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อไป และสงครามกลายเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตมีสีสัน แม้สุดท้ายมันอาจจะพาเราไปสู่ความตายก็ตาม
พอพูดแบบนี้ทำให้ดาวนึกถึงที่เราเห็นในข่าวทุกวันนี้เลยนะคะ คือคนเราพอเข้าสู่สงคราม หรือมีความขัดแย้งที่หนักมาก เรามักลืมว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังสูญเสียอะไรไปบ้าง เพราะเรามองเห็นแค่เป้าหมาย หรือศัตรูที่อยู่ตรงหน้า จนเราไม่ได้สังเกตว่าตัวเรากำลังค่อยๆ ถูกแรงทานาทอสดึงไปโดยไม่รู้ตัว
ถูกต้องครับ นี่แหละคือสิ่งที่บทนี้กำลังพยายามจะบอกเรา ว่าในสงครามมีทั้งพลังที่ทำให้เรามีชีวิต และพลังที่นำเราไปสู่ความตาย อยู่ในตัวมันเอง และบางครั้งมันก็แยกจากกันได้ยากมาก เราจึงต้องระวังตัวเองให้ดี ว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่ามีความหมาย มันกำลังพาเราในทิศทางไหนกันแน่ เขาบอกว่าสงครามอาจไม่ได้ทำให้เขามีความสุข แต่กลับทำให้เขามีความหมาย มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ เพราะคำว่าความสุขกับความหมายจริง ๆ แล้วมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ บางทีเรามีความสุขง่าย ๆ จากเรื่องเล็กน้อย อย่างการได้กินของอร่อย หรือได้อยู่กับคนที่เรารัก แต่ว่าถ้าชีวิตไม่มีความหมายอะไรเลย มันก็อาจทำให้เรารู้สึกว่างเปล่าได้เหมือนกัน
ทีนี้พอเราไปดูชีวิตในสนามรบ อย่างเช่นที่คริสเล่าตอนเขาอยู่ที่โคโซโว ตอนนั้นเขาต้องเดินเท้าเข้าไปในหมู่บ้านที่กำลังมีการต่อสู้ มันอันตรายมาก และเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวแบบสุดๆ แต่ว่าเขาก็ยังทำต่อไป เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังทำนั้นสำคัญและมีความหมาย มันเลยเติมเต็มช่องว่างในใจเขาได้ แม้ว่าจะต้องเสี่ยงชีวิตแค่ไหนก็ตาม
แต่ในบทเดียวกันนี้เขาก็เล่าถึงคู่รัก หรือครอบครัวที่เขาไปเจอในพื้นที่สงครามด้วยนะคะ คริสบอกว่าความรักระหว่างคนสองคนหรือในครอบครัวเนี่ยมันเหมือนเป็นเกราะที่ปกป้องเราไว้จากแรงดึงดูดของความตายได้อย่างน่าแปลกใจเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ฟังแล้วก็นึกถึงเรื่องของวิคเตอร์แฟรงเคิลเขาเป็นนักจิตวิทยาชื่อดัง ที่เคยถูกจับไปอยู่ในค่ายกักกันของนาซี ตอนนั้นเขาสูญเสียทุกอย่างเลยนะครับ แต่เขารอดมาได้เพราะมีความรักที่เขามีต่อภรรยา เขาเล่าว่าความรักนี่แหละคือพลังเดียวที่ช่วยให้เขารอดชีวิตมาได้ เพราะมันเติมเต็มชีวิตด้วยความหมายที่แท้จริง
นี่เป็นเรื่องที่เราว่าเข้ากับสถานการณ์ในบ้านเราเหมือนกันนะคะ แน่นอนว่าทุกคนก็รักชาติ อยากเสียสละเพื่อชาติ แต่ว่าถ้าเราไม่ระวัง ความหมายที่เราใส่ให้กับสงคราม หรือความรักชาติแบบสุดโต่งอาจจะกลายเป็นดาบสองคมทำให้เราลืมไปว่า ความรักและความหมายที่แท้จริงของชีวิตมันคืออะไร
นั่นแหละครับที่คริสพูดไว้ชัดเจนว่า เราควรจะต้องรักษาสมดุลให้ดี ระหว่างความหมายกับความสุข คือถ้าเราตามหาความสุขอย่างเดียว โดยไม่มีความหมายเลย ชีวิตก็จะกลายเป็นสิ่งที่น่าเบื่อไร้คุณค่า แต่ถ้าเราตามหาความหมายมากเกินไป จนยอมทิ้งความสุขหมดทุกอย่าง เราก็จะกลายเป็นคนที่เคร่งเครียด เย็นชา และไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นเลย
ถูกต้องเลยค่ะ คริสบอกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตคนเรา ก็คือช่วงเวลาที่ความสุขกับความหมายมันมาอยู่ด้วยกัน ซึ่งมันไม่ได้เกิดบ่อยนะคะ แต่เวลามันเกิดขึ้น มันก็ช่วยทำให้ชีวิตเรามีพลังมากเลย
ตอนนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังทำเพื่อชาติ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีความหมายอย่างมาก แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ต้องระวังคือ เรากำลังแลกความสุขของตัวเอง และของคนที่รักเราไปกับความหมายนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วสงครามมันจะจบลงไม่วันใดก็วันหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นล่ะ ชีวิตที่ไม่มีสงครามมันจะเป็นยังไง เราจะยังมีความหมายอยู่หรือเปล่า ถ้าเรายึดติดกับความหมายที่สงครามสร้างขึ้นให้เรามากเกินไป เราอาจจะหาทางกลับไปใช้ชีวิตธรรมดาไม่ได้เลย
ดังนั้นที่ Chris Hedges ย้ำเสมอว่า ความหมายที่เกิดจากสงครามมันอันตราย เพราะมันทำให้เราติดเหมือนกับยาเสพติด คือมันมีฤทธิ์รุนแรงจนทำให้ชีวิตธรรมดา ดูไม่มีความหมายและน่าเบื่อ จนสุดท้ายเราอาจจะถูกดึงกลับไปสู่สงครามโดยไม่รู้ตัว
แล้วสุดท้ายเราก็อาจจะกลายเป็นเหมือนนักข่าวสงคราม หรือทหารหลาย ๆ คน ที่รู้สึกว่าชีวิตในสงคราม แม้มันจะเต็มไปด้วยความทุกข์ ความกลัวและอันตราย แต่มันกลับทำให้ชีวิตมีเป้าหมายชัดเจน จนทำให้พวกเขาไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อีกเลย
พอพูดถึงเรื่องการกลับมาใช้ชีวิตปกติหลังสงครามไม่ได้แล้วเนี่ย มันมีตัวอย่างชัดๆ เยอะมากเลยนะครับ อย่างในหนังสือเล่มนี้ คริสก็เล่าให้ฟังหลายเรื่องมาก ว่าทำไมหลายๆ คนที่กลับจากสงครามแล้ว ถึงต้องพบกับฝันร้าย หรือความทรงจำที่เลวร้ายแบบไม่มีวันลืม
ใช่ค่ะ ตัวเลขที่น่าตกใจมากเลยนะคะ ก็คือเขาบอกว่าหลังจากที่ทหารเข้ารบติดต่อกัน หกสิบ วัน มีแค่ สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ไม่เป็นอะไรเลย ที่เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์จะมีอาการบาดเจ็บทางจิตใจหมด คือคิดดูว่าคนที่ไปรบเนี่ยเกือบทุกคนต้องแบกรับบาดแผลทางใจไปตลอดชีวิตเลยนะคะ
และที่น่าสนใจคือ สองเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย เขาบอกว่ามักจะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพแบบก้าวร้าวสุดขั้ว แบบที่เราเรียกง่ายๆว่าคนที่ใจแข็งหรือเกือบจะขาดความรู้สึกไปแล้ว คนประเภทนี้เขาทนได้ เพราะไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกเศร้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเลย
ฟังดูแล้วน่ากลัวนะคะ ที่สุดท้ายแล้ว ถ้าเราจะรอดจากสงครามโดยไม่เป็นอะไรเลย เราอาจต้องกลายเป็นคนแบบนั้น คือคนที่ไม่มีความรู้สึก เห็นชีวิตคนอื่นเป็นแค่สิ่งของไปเลย
และคริสก็บอกด้วยว่า สงครามมันเหมือนยาเสพติดชนิดหนึ่งนะครับ คือมันให้ความตื่นเต้น ความรู้สึกยิ่งใหญ่ของการมีอำนาจตัดสินชีวิตคนได้ จนคนที่เคยผ่านสงครามหลายๆ คน พอกลับมาอยู่ชีวิตธรรมดาแล้ว กลับรู้สึกเบื่อชีวิตปกติไปเลย มันธรรมดาเกินไปจนรับไม่ได้
ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือเรื่องของนักข่าวชาวอังกฤษแอนโทนีลอยที่เขาเขียนหนังสือชื่อ สงครามของฉันผ่านไปแล้ว แต่ฉันคิดถึงมันมาก เขาเล่าว่าตัวเองติดสงครามเหมือนติดยาเสพติด เวลาที่เขาอยู่ในสงคราม เขารู้สึกเหมือนได้ใช้ชีวิตสุดขีด จนเมื่อสงครามจบลง เขากลับไปใช้ชีวิตธรรมดาไม่ได้อีก
ใช่เลยครับ และที่น่ากลัวคือ เขาเปรียบเทียบว่า แม้แต่ยาเสพติดที่เขาเคยใช้ อย่างเฮโรอีน ยังให้ความรู้สึกแรงได้ไม่เท่ากับสงครามเลยนะครับ พูดง่ายๆว่า สงครามให้ประสบการณ์ที่เข้มข้น จนไม่มีอะไรมาแทนที่ได้
และเรื่องนี้มันสำคัญมากสำหรับประเทศไทยเราตอนนี้เหมือนกันนะคะ เราเห็นปรากฏการณ์คนที่รู้สึกว่าการต่อสู้ การเสียสละตัวเองในสงคราม มันกลายเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ หรือให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่ จนบางครั้งเราลืมไปว่าสุดท้ายแล้ว สงครามมันจะทิ้งบาดแผลอะไรไว้กับเราบ้าง
ถูกต้องครับ เพราะสุดท้ายแล้ว ความตื่นเต้น หรือความรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจแบบที่สงครามให้เรา มันมีแต่จะทำให้เราเสพติด จนเราต้องการมันมากขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดเราก็จะสูญเสียความสามารถในการมีชีวิตที่สงบ และธรรมดาไปโดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ ในหนังสือเขาใช้คำว่า สงครามเหมือนการเสพติดความตาย ยิ่งเราอยู่ในสงครามนานเท่าไหร่ เราก็ยิ่งถูกดึงเข้าไปลึกขึ้นเท่านั้น และสุดท้ายแล้ว คนจำนวนมากกลับกลายเป็นว่า รู้สึกหมดหวัง หมดกำลังใจ จนถึงขั้นรู้สึกอยากตายเสียเอง เพราะชีวิตที่มีสงครามมันเหมือนถูกเผาจนไม่เหลืออะไรแล้ว
เพราะแบบนี้คริสถึงอยากให้เราตระหนักถึงราคาที่แท้จริงของสงคราม ไม่ใช่แค่สิ่งของหรือชีวิตที่สูญเสียไป แต่เป็นจิตใจและสภาพสังคมที่ถูกทำลาย ซึ่งอาจต้องใช้เวลาหลายสิบปีกว่าจะฟื้นฟูกลับมาได้
ใช่ค่ะ และถ้าเรามองสถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชาในตอนนี้ ถ้าเราปล่อยให้ความรู้สึกของสงคราม หรือความโกรธเกลียดครอบงำจิตใจเราไปนานๆ ผลที่ตามมาอาจจะร้ายแรงกว่าที่เราคิดได้นะคะ
พอพูดถึงสิ่งที่สงครามทำกับจิตใจและสังคมเรา ก็ต้องมาพูดถึงว่าอะไรคือสิ่งที่พอจะช่วยเยียวยาหรือรักษาเราได้นะครับ ซึ่งคริสเขาก็ได้บอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่า สิ่งเดียวที่ช่วยเราต้านแรงดึงดูดของธานาทอส หรือแรงดึงดูดของความตายและการทำลายล้างได้ ก็คือความรักนี่เอง
ใช่ค่ะ เรื่องที่คริสยกมาเป็นตัวอย่างที่น่าจดจำมากเลย คือเรื่องของ Bosko กับ Admira คู่รักชาวบอสเนียที่ต้องการหนีออกจากสงคราม เพื่อมีชีวิตที่สงบสุข แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกยิงเสียชีวิตในอ้อมกอดกัน ซึ่งคริสเล่าว่าถึงแม้สงครามจะทำลายชีวิตพวกเขา แต่สิ่งที่สงครามทำลายไม่ได้ คือความรักที่ทั้งคู่มีต่อกัน
และนั่นคือพลังเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ในสงครามเลยนะครับ เพราะในขณะที่สงครามนำพาความตายและการทำลายมาสู่เรา ความรักกลับกลายเป็นสิ่งที่สามารถคุ้มครอง รักษาความเป็นมนุษย์ของเราไว้ได้เสมอ
ใช่ค่ะ คริสบอกเลยว่าช่วงเวลาที่เขารู้สึกปลอดภัยที่สุดในสงคราม กลับไม่ใช่เวลาที่เขาอยู่ในที่มั่น หรืออยู่กับทหาร แต่มันคือเวลาที่เขาได้นั่งอยู่กับคู่รักธรรมดาดาคู่หนึ่งที่รักกันมากๆ ความรักของพวกเขาทำให้เขารู้สึกว่าโลกนี้ยังมีความอบอุ่น และยังมีความหวังให้กับมนุษย์ทุกคน แม้ในสถานการณ์ที่ดูสิ้นหวังมากตาม
และเขายังเล่าถึงวิคเตอร์แฟรงเคิลอีกครั้งนะครับ ว่าตอนที่แฟรงเคิลอยู่ในค่ายกักกันที่โหดร้ายที่สุดของนาซี เขาค้นพบว่าความรักคือสิ่งเดียวที่ช่วยให้เขามีแรงที่จะอยู่ต่อไปได้ และคริสก็สรุปว่าอย่างงดงามมากเลยว่า สิ่งเดียวที่จะทำให้มนุษย์อยู่รอดได้ คือการมีใครสักคนให้รัก และการได้รับความรักจากใครสักคนเท่านั้น
ใช่ค่ะ มันอาจจะฟังดูเรียบง่าย แต่มันเป็นความจริงที่ลึกซึ้งมาก เพราะในที่สุดแล้ว ความรักไม่ได้ช่วยให้เรารอดชีวิตทางกายเท่านั้น แต่ยังช่วยให้จิตใจของเรายังเป็นมนุษย์อยู่ ไม่ถูกสงครามหรือความเกลียดชังครอบงำไปจนหมดสิ้น
และตรงนี้แหละครับ ที่เราอยากจะชวนผู้ฟังทุกคนกลับมาคิดถึงสถานการณ์กับกัมพูชาของเราตอนนี้ เพราะตอนนี้คนจำนวนมากอาจจะกำลังรู้สึกโกรธหรือเกลียดฝ่ายตรงข้าม จนลืมไปว่าคนอีกฝั่งเขาก็มีครอบครัว มีคนรัก มีชีวิตแบบเราเหมือนกัน ถ้าเราปล่อยให้ความโกรธเกลียด หรือชาตินิยมแบบสุดโต่งเข้าครอบงำเราก็อาจจะลืมความรักหรือความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงไปเลยก็ได้
ถูกต้องเลยค่ะ คริสยังเตือนเราอีกนะคะว่า บางทีสงครามก็เหมือนเป็นการสร้างพันธะที่ผิดๆให้กับเรา เช่น พันธะที่บอกว่าคนชาติเดียวกันเท่านั้นที่เราควรรักหรือดูแล และคนอื่นที่ไม่ใช่ฝ่ายเราก็คือศัตรูที่เราควรเกลียด ซึ่งจริงๆ แล้วมันเป็นพันธะที่ทำให้เราลืมไปว่า ทุกคนล้วนเป็นมนุษย์เหมือนกันทั้งหมด ถ้าจะมีใครที่ต้องรับโทษ คนคนนั้นก็คือคนสั่งการเริ่มต้นสงคราม เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแค่นั้น ประชาชน ทหารที่ถูกบังคับให้มาตายแทนผู้นำ แม้จะเป็นฝ่ายตรงข้าม แต่เขาก็เป็นเหยื่อที่น่าสงสาร
ใช่ครับ และคริสยังบอกอีกว่า ถ้าเราอยากจะรอดพ้นจากกับดักนี้จริง ๆ เราต้องหมั่นเตือนตัวเองเสมอว่า แม้ในสถานการณ์ที่เราเกลียดใครมากๆ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าต้องใช้ความรุนแรง เราก็ต้องไม่ลืมว่า ความรัก ความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจ คือสิ่งที่ช่วยปกป้องความเป็นมนุษย์ในตัวเราได้ดีที่สุด
สุดท้ายแล้ว คริสยังพูดประโยคหนึ่งที่เราชอบมาก เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะรักษาชีวิตของเราไว้ ให้รอดพ้นจากแรงดึงดูดของสงคราม สิ่งที่เราต้องทำคือมองเห็นความรักในชีวิตของคนอื่นด้วย ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ฝ่ายเดียวกับเรา แต่ต้องมองเห็นความรักในชีวิตของฝ่ายตรงข้ามด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะในที่สุดแล้ว ความรักเท่านั้นจะช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความหมายจริง ๆ ได้ ไม่ใช่สงครามหรือการทำลายกัน และถ้าเรายึดถือความรักเป็นหลักได้จริงๆ ต่อให้เราต้องผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหน เราก็ยังจะรักษาความเป็นมนุษย์ และความหวังในชีวิตไว้ได้เสมอ
ใช่เลยค่ะ และถ้าเรายังมองเห็นความรักได้ เราก็จะมองเห็นทางออกจากวงจรของสงคราม และความเกลียดชังได้เช่นกัน เพราะความรักจะเป็นพลังเดียวที่สามารถหยุดยั้งแรงดึงดูดของความตายที่กำลังพยายามครอบงำเราอยู่ได้
และนี่ก็คือบทสุดท้ายของหนังสือ สงครามคือพลังที่ทำให้เรามีความหมาย ที่เราเล่ากันมาตลอดหลาย อี พี นะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังทุกคนจะได้อะไรกลับไปคิดต่อ ไม่ใช่เรื่องสงคราม แต่รวมถึงเรื่องความรัก ความหมาย และความเป็นมนุษย์ของเราด้วย
ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ ฟังได้ทั้งทาง YouTube Facebook Spotify Apple Podcast แล้วก็ Castbox ด้วยค่ะ
ตอนหน้าเราจะเริ่มเล่มใหม่ จะเป็นหนังสืออะไร รอติดตามได้เลยครับ รับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้เล่มนี้แน่นอน
ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ แล้วเจอกันในตอนหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Changemaker Library.